ครับสวัสดีครับพบกับผมมอสจากมอโตแคริเอเตอร์ชานนกับการเสี่ยงไทยทำนายดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่มีทีมงานไม่มีแอดมินไม่มีผู้ช่วยและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะผมไม่ได้รับสอนนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นเลยนะครับ สำคัญที่สุดเลยนะผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นไม่มีการชวนทําบุญไม่มีการชวนลงทุนไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องดูดวงทํานายทา,ายทักกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ย,ยิปซีกันวันนี้เลยนะครับเราก็จะมาทํานายทา,ายทักกันแบบแรนดอมเช่นเคยเสี่ยงทายพลังงานสถานการณ์เหตุการณ์ของคุณจะเป็นของคุณหรือไม่เออ ร a นดอมวันนี้ผมก็จะใช้ไพ่ทารโรหนึ่งสำรับเท่านั้นนะครับโดยปกติผมจะใช้ไพ่ทารโรหนึ่งสำรับหรือสองสำรับแล้วแต่เนื้อหานะครับนะซึ่งวันนี้ผมจะใช้เพียงสำรับเดียวนะครับมาเสี่ยงทายกันนะการเสี่ยงทายรันด o อมนี้ผมก็จะทำนายโดยอ้างอิงเนื้อหาตามแนวทางสากลนิยมนะครับตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะบางทีมันก็เป็นเรื่องความเชื่อด้วยนะโอเคนะครับ วันนี้เราจะมาเสี่ยงทายกันในหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์สบายๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเช่นเคยดูได้ทุกท่านนะครับในหัวข้อที่ว่า <ๆ S 1> เขารักคุณและปลื้มคุณมากเออเขารักคุณและปลื้มคุณมากเขาคือใครทำไมถึงรักคุณมากปลื้มคุณมากมาดูกันวันนี้คุณได้ไพโ่โอ้โหเดาฟูลมาใบแรกเดาฟูมาใบาแรกเลยจิตอิสระมาเลยผมพอจะรู้แล้ว ใบแรกมาตัวตนคุณชัดเจนมากถ้ามองในฝั่งคุณนะพลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้มองในฝั่งคุณก่อน The f o o นี่คือตัวตนของคนที่มีจิตอิสระไม่ค่อยหวาดว,วันวันกลัวสิ่งใดๆมีชีวิตที่ค่อนข้างมีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยปัจจัยภายนอกมากนัก ข้อดีของเดอะฟูลคือมีความสุขมีความจิตอิสระดังกล่าวแต่มีข้อเสียเพียงเล็กน้อยที่ต้องจริงกันตรงๆคืออาจจะมีความประมาทไปบ้างเนี่ยเนี่ยยืนลันลาอยู่ริมหน้าผาไม่กลัวอุปสรรคใดๆไม่หวั่นเกรงอันตรายใดๆมีความสุขแต่อาจจะประมาทไปสักนิดหนึ่งอันนี้เราไม่ว่ากันทํานายไปตรงๆตามหน้าไพ่ตามแนวทางสากลน,นะครับความเดอะฟูลออกมาก็ทํานายไปอย่างนี้นะครับใบนี้ออกมามันมีข้อดีคือถ้าเป็นตัวคุณนะ คุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพึ่งพิงปัจจัยภายนอกมากมายนักใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่คุณไม่เอามาเก็บมาให้มันหนักใจปเปล่าเปล่าใครดีมาคุณก็ดีตอบใครจะร้ายกับคุณคุณก็ไม่ถือสาอะไรแบบนี้นะครับเป็นไปได้ที่คุณมีความสุขสบายลัลหลาล้าในใจเป็นอย่างมากมีโอกาสที่พื้นฐานเดิมคุณจะมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างดีเรียกว่าเลี้ยงดูมาดีครอบครัวค่อนข้างอบอุ่นนะครับมีแนวโน้มแบบนี้แล้วก็ อาจจะมีทรัพสมบัติติดไม้ติดมือมาเล็กน้อยด้วยจากปู่ย่าตายายให้ไว้ในบางท่านนะบางท่านส่วนบางท่านที่บอกว่าโอ้ฉันโตมาโดยลําพังสู้ชีวิตมาโดยลําพังเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วนะว่าดวงเสี่ยงทายแบบนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านเหตุการณ์ใดตรงกับชีวิตคุณรับไว้เป็นแนวทางปฏิบัติเป็นแนวทางได้ถ้าไม่ตรงปล่อยผ่านเลยนะครับมาบฟังกันโอเคมาดูกันต่อไปสิเขารักคุณมากและเขาเลิ่มคุณมากด้วยนะครับเออ เดอะฟูกรณีที่เป็นตัวคุณเด่นชัดมากถ้ากลับกันเป็นฝั่งเขาเขาก็คือนิสัยคล้ายคๆคุณนั่นแหละสบายๆจิตอิสระเออมีความสุขได้ง่ายๆโอ,โอ้สีถ้วยฟอร์บครับเดอะฟูกับสีถ้วยคุณเป็นคนที่มีความสุขที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวเออคุณไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆคุณไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆไม่ได้เปิดรับใครเข้ามาเป็นเพื่อนง่ายๆ คุณมีความระแวดระวังตัวสูงมีสัญชนตาตญาณป้องกันภัยสูงมากแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นระแวงอะไรนะครับเรียกว่าคุณจะคัดกรองคนที่เข้ามาในชีวิตเป็นอย่างดีเลยไม่ใช่ใครก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตคุณได้ง่ายๆเออนี่เป็นข้อดีนะครับเพราะสมัยนี้คนมีหลากหลายประเภททั้งดีทั้งไม่ดีปะปนกันไปการคัดกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตถือว่าเป็นสิ่งที่ดีคุณมาถูกทางแล้วนะครับแล้วก็เออ เขารักคุณมากและปลื้มคุณมากๆด้วยเขาคือใครเขาคือใครโอ้โ oh ห <laughs> เขาคือใคร The Impress ใบนี้ออกมาทำนายได้หลายอย่างเลยมาดูกันทีละอย่างอย่างแรก คนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมมีตัวตนที่ชัดเจนนะครับมีหน้ามีตาในสังคมถ้าเป็นตัวเขานะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่แต่ถ้ากลับกันเป็นฝั่งคุณเขามองคุณดีมากคนคนนี้ชื่นชมคุณมากรักคุณมากปลื้มคุณมากตามหัวข้อเลย ความเป็นเอ็มเพรสจักรพรรดินีนี่ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดในพลังงานรวมหมายถึงผู้ที่มีความเพียบพร้อมถ้าเป็นคุณสุภาพสตรีก็คือเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมหรือจะเรียกว่ามีโอกาสได้ยกระดับฐานะในไม่ช้านี้ถ้าคุณผู้ชายมาดูใบนี้หยิบได้ใบนี้คือดวงนารีอุปถัมภ์คบหาเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีแล้วจะมีโชคดีเป็นอย่างมากนะครับเอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่ ผมมองว่าคุณกับเขามีโปรไฟล์ฐานะหน้าตาทางสังคมใกล้เคียงกันนะไม่มากไม่น้อยไปกว่ากันอาจจะมีความแตกต่างทั้งอายุบ้างหรือจะเป็นคนรุ่นเดียวกันก็แล้วแต่แต่ฐานะในสังคมความแตกต่างคุณจะไม่ค่อยมีจะไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ประมาณนี้เรียกว่าถ้าคบหากันก็มีความกลมกลืนกันได้เป็นอย่างดีโอเคเดี๋ยวมาดูเพิ่มกันหน่อยซิว่าเขาคือใครเกี่ยวข้องกับคุณมานานแค่ไหนแล้วเออ โอ้โหราชินีเหรียญ queen of pentacles ไม่ธรรมดาเมื่อกี้เพิ่งมี empress ออกไปมีราชินีเหรียญปรากฏออกมา2พลังงานหรือจะมีคนที่ชอบคุณ2คนขึ้นไปเอ๊แต่เอางี้มองเพื่อให้ไม่ซับซ้อนมองว่าเป็นคนคนเดียวกันก่อนเป็นทั้ง empress และราชินีเหรียญในคนเดียวกันหมายความว่าคนนี้มีความเพียบพร้อมสุดๆไปเลยและในทางกลับกัน เขาก็มองว่าคุณเพียบพร้อมสุดๆไปเลยในสายตาเขาไม่ว่าคุณจะอาจจะถ่อมตัวว่าเอยฉันไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นฉันไม่ได้โดดเด่นอะไรคุณอาจจะเคยชินกับตัวเองและค่อนข้างถ่อมตัวโดยนิสัยของคุณนะครับนะแต่ในสายตาของเขาในสายตาของผู้คนคุณมีความเพียบพร้อมมากๆอืมและความเป็นธาตุดินก็เด่นนะความเป็นชาวธาตุดินก็เด่นแต่เรื่องธาตุเรื่องราศีเราไม่เน้นเพราะว่าสามารถการเสี่ยงไทยแบบนี้สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับนะเออ ไม่ธรรมดา๋อาแถมให้อีกนิดนึงไม่ว่าคุณหรือเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่นับจากบัตรนี้เป็นต้นไปเมื่อเสี่ยงทายได้ใบนี้คุณมีโอกาสร่ํารวยมั่งคั่งด้วยเออกรณีที่คุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณมีโอกาสร่ํารวยมั่งคั่งในอนาคตนะครับมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาเดิมนะครับนะโอเคมาดูกันต่อนะคนที่รักคุณมากปลื้มคุณมากมีแนวโน้มจะเป็นคนโปรไฟล์ดี ฐานะหน้าตาทางสังคมไม่น้อยหน้าไปกว่าคุณเออแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปเขารักคุณมาก,มากเขาปลืมคุณมากว้าววิ e อ of fortune ไม่ธรรมดา view of fortune มาชัดๆเลยว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาชักนำพาให้มารู้จักกันให้มาเกี่ยวข้องกันการที่คุณกับเขาได้รู้จักกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับโชคชะตาจัดสรรมาบุญสัมพันธ์บุญจัดสรรวาสนาตรงกัน มีความเป็นคู่กันไหมถ้า w h e e l o f f o r t u n จนี่ผมมองว่าอาจจะไม่ใช่คู่ครองเนื้อคู่ที่ตามกันมาเกิดตามความเชื่อไม่ขนาดนั้นนะครับแต่เอาเป็นว่ามีวาสนาตรงกันในแบบกาลยนานมิตรในเบื้องต้นแบบนี้เขากับคุณนะมีบุญวาสนาร่วมกันมาตามความเชื่อทําให้ได้โคจรมาเจอกันในชาติพบนี้ตามความเชื่อนะครับอย่างน้อยที่สุดต่อให้จะไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นคู่รักคู่ครองใดๆก็จะเป็นกาลยนานมิตรที่ดีต่อกันได้เออ ไม่ธรรมดาวันนี้อคุณจะเจอคนดีได้มิตรด,ดีได้เพื่อนดีเป็นอย่างน้อยแต่ก็ไม่แน่นะครับเพื่อนอาจจะเลื่อนเป็นแฟนได้เออมาลุ้นกันสิเขารักคุณมากเขาปลื้มคุณมากแล้วจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตโอ้เจ็ดไม่เท้าเซเว่นออฟทั้งคุณและเขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ตามหน้าไพ่นะทํานายตามหน้าไพ่ชีวิตจริงเป็นอย่างไรเอาไปประยุกต์ใช้กันเอ,เองนะครับ ตามหน้าไพ่บ่งบอกชัดเจนว่าคุณกับเขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ของตอนเองคุณก็มีภาระเขาก็มีภาระบางทีว่างไม่ตรงกันคุณยุ่งเขาว่างคุณว่างเขายุาง่งบางท่านอาจจะทํางานสลับไ,ไม่ตรงเวลากันคุณทํางานกลางวันเขาทํางานกลางคืนหรือสลับกันหรือแม้แต่บางคนเป็นคนทางไกลกันอยู่กันคนละเมืองอยู่กันคนละประเทศที่เวลาต่างกันบ้านเราเป็นกลางวันบ้านเขาเป็นกลางคืนหรือสลับกันอะไรแบบนี้นะครับค่อนข้างชัดเจนว่ามันจะ ลงเอยกันยากสักหน่อยในช่วงแรกเพียงแต่ว่าคุณไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายเรื่องที่จะลงเอยกันได้หรือไม่ได้เพราะว่าเป็นดวงของกงาลยานมิตรแบบนี้แนะนําตามหน้าไพ่ว่าให้ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างทําภารกิจของตัวเองไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวดีเองโชคชะตานําพาให้คุณกับเขามาพบกันแล้วนะครับคู่กันแล้วไม่แคล้วกันถ้าคุณเชื่อว่าเขาเป็นคู่ของคุณเขาก็อาจจะเชื่อว่าคุณเป็นคู่ของเขาเช่นกันเพียงแต่ว่าณเวลานี้อาจจะยังต้องเป็นกนาลยานมิตรกันไปก่อนแบบนี้นะครับโอเคมาดูกันต่อนะ ต่างคนต่างมีภาระรับผิดชอบเป็นเรื่องปกตินะครับเราเราท่านท่านใครก็มีภาระทั้งสิ้นนะครับแต่จะบริหารจัดการอย่างไรเขารักคุณมากเขาปลื้มคุณมากเขาจะทำงไงต่อไปโอ้โหปลื้มไม่ปลื้มดูอเองอาห่าไม้เท้าไฟอวอนส์ทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนมีเสน่ห์นะใบนี้เนี่ย,ยตีกันชุลมุนเลยนะครับนะ ความหมายที่หนึ่งเอาตามหน้าไพ่เลยตามตำราสากลเลยหมายความว่าช่วงเวลานี้คุณกับเขาทั้งคู่เลยต่างไม่ค่อยจะมีอารมณ์โรแมนติกสักเท่าไหร่ไม่ค่อยจะมีความคิดเรื่องความรักอยู่ในหัวสักเท่าไหร่เพราะเจอปัญหามากคนมากความชุลมุนวุ่นวายนะความหมายที่หนึ่งตอนนี้ทั้งคุณและเขาต่างเจอปัญหามากค้นมากความชุลมุนวุ่นวายจนไม่มีเวลามาใส่ใจเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้และความหมายที่สองก็คือ ทั้งคุณและเขาต่างม,มีสเสน่ห์จนคนต้องรุมแย่งกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับหน้าไพ่หนึ่งใบตีความได้หลากหลายความหมายแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านเอาไปประยุกต์ใช้ตามเหตุการณ์จริงนะครับนะลองดูนะเออพลังงานไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่แต่อย่างน้อยที่สุดก็คือมีความเป็นกาลยานามิตรแล้วก็มีโอกาสพัฒนาได้เขามองคุณดีมากเขารักคุณมากเขาปลื้มคุณมากเขามองคุณดีมากๆเลยแล้วก็ โอ้เด็กถือถ้วยมาละคนคนนี้มีโอกาสที่จะยอมคุณไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่แก่กว่าโตกว่าอายุเท่ากันหรือเด็กกว่าก็แล้วแต่แต่ในพลังงานเด็กถือถ้วยคือเขาจะยอมคุณมากนะยอมอ่อนข้อให้กับคุณเขาอาจจะเป็นผู้แข็งแกร่งกับคนอื่นแต่เขาจะยอมให้คุณมากๆคนคนนี้อ่อนโยนอ่อนหวานมาเลยแหละเอออะไรก็ยอมดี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 แล้วเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปความสัมพันธ์นี้จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร โอ้โห oh, The High ร a ฟ a นกราบสาธุยินดีล่วงหน้า The High ร a f นออกมาในหัวข้อความสัมพันธ์นั่นหมายความว่าคุณกับเขามีบุญสัมพันธ์กันจริงๆอย่าลืมวิวออฟฟอร์จูนเมื่อกี้โชคชะตานำพาให้มาพบประสบพบหน้าเจอกันแล้วยังมีเ h e h i ฮ h ร a f a ไพ่พระ หมายความว่าคุณกับเขาศีลเสมอกันบรารมีเสมอกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เป็นแบ็กอัพให้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทั้งคู่คุ้มครองความสัมพันธ์นี้ให้เกิดความราบรื่นสอดประสานกันไปอย่างดีไม่ว่าจะเริ่มต้นในฐานะอะไรก็แล้วแต่แต่ถามว่าถ้ามีความมีโอกาสพัฒนาไหมก็ต้องตอบว่ามีนะครับ <S <S ตามตำราสากลว่าไว้ถ้าไฮโรแฟนปรากฏในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะ <S <S มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานคลองคู่ได้เลยนะครับ ถ้าใจคุณและเขาตรงกันแต่ถ้าสมมุติว่าใจคุณและเขาไม่ได้ตรงกันหรือต่างคนต่างมีคู่อยู่แล้วก็ทำนายไปอีกในทิศทางหนึ่งได้ว่าคุณกับเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นอย่างมากเรียกว่าเป็นเพื่อนกันได้ตลอดชีวิตเลยย้ำนะถ้าต่างคนต่างมีคู่แล้วหรือไม่ได้คิดจะเป็นคนรักกันคุณจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆ แต่ถ้าต่างคนต่างโสดต่างคนต่างมีใจมีโอกาสครองคู่อา้าวและเพิ่มเติมอีกอย่างหนึง่งถ้าคุณไม่ได้คิดจะมีคู่คุณไม่ได้คิดเรื่องความรักความสัมพันธ์เดอะไฮโ r o m นยังหมายความว่าคุณจะมีโชคดีอยู่เสมอทำอะไรก็ราบเรื่อนไม่ค่อยติดขัดเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีนะครับตั้งใจทำคุณงามความดีเลยนะครับคุณมาถูกทางแล้วนะโอเคไปกันต่อเขารักคุณมากเขาปลื้มคุณมาก ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้มากน้อยอย่างไรรวดเร็วทันใจหรือไม่มีไพ่พระมีไพ่วิวอ o ฟฟอร์จูนออกมาแล้วเมื่อกี้สบายใจได้เลยโอ้ oh, <laughs> ยิ่งทำบุญยิ่งดีโอ้ oh, บุญสัมพันธ์จริงๆ6เหรียญ six of pentacles ความสัมพันธ์นี้คุณและเขาบุญสัมพันธ์กันยิ่งทำบุญยิ่งดีและมีโอกาสชักชวนกันทำบุญหลายๆท่านต่างก็เป็นสายบุญสายมูและในบางท่านบางคู่ เคยทำบุญร่วมกันแล้วนะเอาตามความเชื่อนะอย่างแรกคือทำบุญร่วมกันจริงๆในชาติพบปัจจุบันแบบจับต้องได้และในทางความเชื่อคือเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตร่วมขันกันมาตั้งแต่ในอดีตชาตินี่คือเรื่องความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณแต่สิ่งที่จับต้องได้นะเอาที่จับต้องได้ หลายท่านเป็นสายบุญเป็นสายมูมีโอกาสที่จะเคยร่วมทริปทําบุญด้วยกันหรือรู้จักกันมาเพราะทริปทําบุญเออไปทําบุญไปงานมงคลแล้วรู้จักกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันยิ่งทําบุญยิ่งดีนะครับคุณกับเขาจะเป็นคู่รักสายบุญที่ดีได้ถ้าต้องการแต่ถ้าไม่ใช่คู่รักกันถ้าไม่ได้ตกลงเป็นคู่รักก็จะเป็นเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรยาวๆไปเลยโอ้ดีงามจริงๆมาดูกันต่อนะครับเขารักคุณมากเขาปลื้มคุณมากอืมดีจริงๆ เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากๆเออแล้วก็โอ้โหเดอแมเพอเรอร์คู่กันจริงๆเอามาวันนี้ตอนแรกมีดีเอ็มเพรสออกมาตอนแรกเอ็มเพอเรอร์ตามออกมาความเป็นคู่สูงมาก จิตวิญญาณของคุณกับเขามีความเป็นคู่กันตามความเชื่อย้ําว่าตามความเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับหนะ้าโปรดใช้วิจารณญาณตามความเชื่อและตามตําราสอดคล้องกันเมื่อเอ็มเพรสเอ็มเปอร์ออกมาคู่กันจิตวิญญาณของคุณกับเขามีโอกาสเป็นคู่กันสูงมากเพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติจริง <c oughs> คุณจะรักเขามากแค่ไหนเขาจะรักคุณมากแค่ไหนให้ไปตกลงกันเอาเองดบูบริบทชีวิตจริงนะ คุณมีคู่หรือยังเขามีคู่หรือยังต่างคนต่างโสดหรือไม่เออชีวิตมันจะมาบรรจบกันได้ไหมอยู่ไกลกันมากไหมอุปสรรคเยอะไหมอะไรก็แล้วแต่การจะครองคู่กันคนเรานั้นจะว่ายากก็ไม่เชิงยากจะว่าง่ายก็ไม่เชิงง่ายมันมีปัจจัยหลายอย่างทั้งที่ควบคุมได้ทั้งที่ควบคุมไม่ได้เอาเป็นว่าตามตำราและตามความเชื่อคุณกับเขามีความเป็นคู่กันสูงมากส่วนในทางปฏิบัติ ให้ไปลองพิจารณาความเป็นไปได้จากชีวิตจริงนะครับเราดูดวงแบบไม่งมงายดูดวงไว้เป็นแนวทางเพื่อ,เ,อเป็นแนวทางในการตัดสินใจแต่การปฏิบัติจริงให้ดูเหตุการณ์จริงเป็นหลักนะครับโอเคยินดีล่วงหนะ้าอย่างน้อยๆก็ดวงสมพงกันละ่ะอ่ามาดูกันต่อนะครับเขารักคุณมากเขาปลื้มคุณมากแล้วมันจะยังไงต่อไปนี่มันจะยังไงต่อไปสิอ่า โอ้ oh, โหสองเหรียญทัว Pentacles ใบนี้ไพ่สองเหรียญน,น,น,นี้ตามความหมายตามตำราสากลนะก็คือการประคับประครองอจัดบาลานซ์ชีวิตให้ดีและความหมายตามภาพมันเป็นสัญลักษณ์อินฟินิตี้นะครับนะความไม่จบไม่สิน้นความมั่นคงยาวนานอะไรแบบนี้ทำนายว่ารักกันตลอดไปก็ได้หรือทำนายเพิ่มเติมว่าคุณกับเขาสามารถเกื้อกูลกันได้ในระยะยาวก็ได้เช่นกันใบนี้ออกมาถือว่าดีนะครับนะโอเคมาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายกันนะว่าวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมกับหัวข้อวันนี้นะครับเขารักคุณมากเขาปลื้มคุณมากเรารู้แล้วว่าเขาเป็นใครคนกันเองนี่แหละที่รู้จักกันมาจากการทําบุญงานบุญงานกุศลแล้วก็เป็นคนที่คุ้นเคยกันดีเขามองคุณดีมากคุณมองเขาดีมากต่างคนต่างรู้จักกันแล้วไม่ใช่คนแปลกใหม่แต่อย่างใดนะรู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วเขาปลื้มคุณมากเขารักคุณมากมีโอกาสคล้องคู่ได้ด้วยถ้าต้องการแล้วบทสรุปของชีวิตจะเป็นยังไงต่อไป โอ้โหสองไม้เท้า two of ones ยินดีด้วยนะครับใบนี้ออกมาตามตำราสากลว่าไว้คือการมองการไกลวิสัยทัศน์หรือการจะสมหวังในสิ่งที่รอคอยเร็วๆนี้ ถ้าคุณรอคอยความรักความสัมพันธ์คุณมีโอกาสสมหวังถ้าคุณไม่ได้รอคอยเรื่องความรักถ้าคุณรอคอยการงานการเงินคุณก็มีโอกาสสมหวังเช่นกันดังที่ผมกล่าวอยู่เสมอว่าการทํานายไทยทักเสี่ยงททยแบบนี้แม้เราจะดูหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์แต่ไพ่อาจจะบ่งบอกถึงเรื่องอื่นก็ได้เช่นกันใบนี้ดีงามมากทั้งในเรื่องความสัมพันธ์มีโอกาสสมหวังหรือถ้าไม่มองเรื่องความสัมพันธ์จะเป็นการสมหวังในด้านการงานการเงินชีวิตส่วนตัวก็ได้และยังทํานายเพิ่มเติมได้ว่าถ้าคุณกับเขา กลงคบหากันแบบคู่รักคุณจะอยู่กันได้อย่างยาวนานเรียกว่าธนุธนอมหัวใจรักกันยืนยาวรักกันมั่นคงเลยนะครับโอเคอีกสักใบไหม่าขอคอนเฟิร์มอีกสักใบนะครับการันตีส่งท้ายความสัมพันธ์ของคุณและเขาคนที่เขารักคุณมากปลื้มคุณมากขอใบสรุปคอนเฟิร์มส่งท้ายให้ชื่นใจสักหนึ่งใบทิศทางความสัมพันธ์ของคุณและเขาโอ้โหชื่นใจจริงจ สรุปได้อย่างสวยงามยินดีด้วยการเสี่ยงไทยวันนี้สรุปได้อย่างสวยงาม6ไม้เท้า six of wands ไม่ว่าคุณคิดอ่านการใดอยู่คุณจะประสบความสำเร็จไพแห่งชัยชนะออกมาแล้ว victory ออกมา six of wands 6ไม้เท้าคิดหวังเรื่องความสัมพันธ์จะสมหวังในความรักถ้าคิดหวังเรื่องการงานการเงินจะประสบความสำเร็จ คุณที่เคยมีปัญหาใดๆอยู่ปัญหาจะถูกแก้ไขจะถูกคลี่คลายได้เอาเป็นว่านับจากนี้ตามดวงชะตานะตามดวงชะตาตามความเชื่อคุณมีแนวโน้มที่จะพลิกฟื้นชีวิตดีขึ้นนะไม่ว่าจะด้านใดกันแล้วแต่คิดอ่านการใดมีโอกาสประสบความสําเร็จตามกําลังบุญที่กระทําไว้ตามความขยนขันขันแข็งดวงดีแล้วอย่าอยู่เฉยๆรีบทําความดีเลยนะครับโอเคยินดีด้วยครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ